Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ออมเล็ตหิวใช่ไหมอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีงานผีด้วยอ่ะออมเล็ตหิวอยากกินอะไร แมคโดนัลล์ใช่ไหมกินอะไรอยากกินแมคโดนัลล์ใช่ไหมตรงนั้นมีเฟรนช์ฟรายใหญ่เดี๋ยวเราไปดูเฟรนช์ฟรายใหญ่กันไปเดี๋ยวไปเลย โอ้ตอนนี้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกำลังเดินไปดูเฟรนช์ฟรายครับกล่องมันใหญ่มากนะครับผมเขาก็ตื่นเต้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปกินเฟรนช์ฟรายกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีงานผีด้วยนะ สวัสดีครับออมเล็ต
อยากกินอันเนี้ย
มันจะใหญ่เท่านี้จริงหรือเปล่า เราลองไหมแม่อู้อยากลองอ่ะมันใหญ่เท่านี้ไหม
ลองดูพ่อเอ็ม
ลองไหม นี่เท่าตัวออมเล็ตเลยนะเดี๋ยวถ้ามันไม่เท่านี้นะแปลว่าเขาหลอกลวงแน่ใช่ไหมออมเล็ตว่าไหม มันต้องใหญ่เท่านี้แน่นอนว่าไปดูกัน ลองเอามือวัดดิเอามือวัดดิเอาแขนวัดได้ใหญ่แค่ไหน ไม่ทำอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูนะว่าสั่งมาจะใหญ่เท่านี้จริงหรือเปล่าเข้าไปดูกัน ตอนนี้พ่อเอ็มก็ไปสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ได้ชุดระบายสีมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทด้วยนะครับผม มีให้แบบระบายสีแล้วก็เห็นเขามีงานเวิร์กช็อปให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาร่วมด้วยแม่อูก็ลงทะเบียนไว้นะครับแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะจะได้มาหรือเปล่าเนาะจะได้มาเจอพี่เขาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับดอนอลครับใช่คือดอนอลคือตัวเหมือนตัวตลกตัวการ์ตูนเป็นโลโก้ของเขาเนี่ยเนี่ย ป๊าป๊าเห็นตั้งแต่ ป๊าเด็กๆอ่ะ ใช่
ตัวนี้มาเห็น
ใช่เนี่ยเขาจะมีมาด้วยนะ วันที่4
บาบาแล้วมีตัวนี้ไหมอ่ะ
มีแค่โดนัลอย่างเดียว ชื่อของเขาเลยแมคโดนัล เดี๋ยวรอเฟรนช์ฟรายนะเดี๋ยวเรามากินเฟรนช์ฟรายกันให้สะใจเลยนะครับผมระหว่างตอนนี้ก็ให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาระบายสีไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอสีกันนะลูกนะ แล้วก็มาแล้วนะครับสิ่งที่เราสั่งมานะครับผมมันก็เฟรนช์ฟรายกล่องยักษ์ก็เหลือแค่นี้เองนะ
น่าจะเป็น
<laughs>
มันก็เยอะอยู่นะพ่อเอ็มเนี่ย
เยอะๆแต่มันดูแบบไม่ค่อยร้อนมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกินตอนนี้ออมเล็ตก็อาสาไปกดซอสให้กับพวกเรานะครับผม เรามากินกันนะแล้วด้านหลังซีคอนก็จะเป็นงานผีนะครับแต่ยังไงก็ติดตามดูแล้วกันนะครับ จะมีคลิปผีหลายคลิปเลยในช่องเชเวตฟันนี่นะส่วนช่อง Omelet Kids Club เพิ่มก็จะลงคลิปผีนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่องออมเล็ตกำลังเศร้านะครับเพราะว่าไม่มีคนกดไลค์นะครับผมโอ้โหนะครับเดี๋ยวรอออมเล็ตแป๊บนึงนะครับออมเล็ตเปิดดูสิเป็นไฟยักษ์ยักษ์หรือเปล่า ยักษ์ไหมลองเปิดดิ
เกือบยักษ์พ่อเอ็ม
ไม่ตรงปก
ใส่นี้เข้าไปดิ
ออมเล็ตไปกดซอสมาอย่างเยอะดูดิเพื่อนถ้า
หมดไหมอ่ะ
กินไม่หมดนี่เสียดายมากเลยเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวก็ให้ออมเล็ตเขากินก่อนแล้วเดี๋ยวเพิ่มพาไปเดินดูงานอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ การมากินแมคโดนัลล์นะครับแล้วเดี๋ยวเดินแวะดูผีเป็นเพื่อนออมเล็ตแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ให้ออมเล็ตเขากินไปก่อนนะครับผมนี่เต็มเลย โอเคนะครับหลังจากเรากินแมคโดนัลล์เสร็จแล้วนะอิ่มท้องกันหมดแล้วแถมยังได้น้ำหวานมากินกันด้วยดูดิกินโค้กกินน้ำอัดลมกันแบบฟินๆเลยนะแล้วบังเอิญว่าตรงเนี้ยมันมีงานผีฮาโลวีนพอดีนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะพ่อเอ็มจะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ท ไปดูผีกันเพราะว่าออมเล็ตถ่ายงานผีทุกปีแล้วก็เฌอเบ็ทเขา กลัวแต่มาดูกันว่าตอนนี้เฌอเบ็ทยังกลัวอยู่เปล่ารอบนี้จะไม่เอาแม่อูไปนะจะไปแค่เฌอเบ็ทกับออมเล็ตออมเล็ตต้องดูน้องด้วยนะโอเคไหม ใช่อย่าลืมนะครับไปติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้เพิ่มตัดไว้ก่อนแล้วกันเป็นคลิปกินแมคโดนัลล์ไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ออมเล็ตด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย